ทีนี้การที่ครูจอมทรัพย์เนี่ยนะคะออกมาขอให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ต้องว่ากันด้วยหลักฐานใหม่หลักฐานใหม่ที่ว่านั่นก็คือรถตอนนี้กลายเป็นมีรถสองคันที่ใช้
ครับ
ค่ะ
ก่อเหตุล่าสุดนายสับวาปีออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนขับรถชนคนตายซึ่งรถสองคันคุณผู้ชมมีทะเบียนเหมือนกันสีรถเหมือนกันแต่ที่ต่างกันนั่นก็คือหมวดจังหวัดทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่มาที่ไปของรถคันนี้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าและใครเป็นผู้ครอบครองติดตามรายงานจากคุณวสุลิมปานุไทยบรรณาธิการข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีค่ะ
รถปิกอัพยี่ห้ออีซูซุรุ่นฟาสเตอร์หมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควายห้าหกจังหวัดมุกดาหารสีเขียวเป็นรถที่มีอยู่จริง ซึ่งชื่อเป็นของนายสับวาปีเป็นผู้ครอบครอง เราจึงตรวจสอบข้อมูลไปยังที่อยู่ตามทะเบียนรถ เราไม่พบนายสับอยู่ในพื้นที่แต่เราได้ข้อมูลว่ารถคันนี้ได้ถูกขายให้กับนายรันโพนแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านกุดแคจังหวัดมุกดาหาร โดยไม่มีการโอนเปลี่ยนชื่อ เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เมื่อนายรันซื้อรถไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในปีเดียวกันมีการขายต่อให้กับชาวบ้านตำบลคำป่าหลาย ซึ่งผู้ซื้อ ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าไม่ทราบชื่อ แต่รู้ว่านามสกุลอะไร ทีมข่าวจึงเดินทางเข้าพื้นที่สืบหาต่อทันที การตามหาเริ่มเป็นผลเมื่อเราพบว่ามีอดีตนักการภารโรงแห่งหนึ่งในตำบลคำป่าหลาย มีนามสกุลตรงกับ รายที่เราตามหาอยู่ เราทราบภายหลังว่านักการภารโรงผู้นั้นชื่อนายสนแต่เราไม่พบนายสนชัยบัน แต่เราก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านว่าผู้ครอบครองรถคันดังกล่าวเป็นพี่ชายของนายสุนชื่อนายอุบลชัยบัน
พี่อุบลครับ
ความหวังของเราเริ่มชัดเจนขึ้น
ไปโลดแหละ
เราเดินทางต่อจากการบอกเล่า
ตั้งตั้งแยกนะ
เส้นทางของญาตินายอุบล
ครับผมมีรถมาอยู่แม่ไปน้ำผมได้บ่สั่นผมไปบ่ แม่ปั่นผมไปบ่ถึงแม่น้ำทางผมไปแน่สี่สี่ผมคือรถผมไปก็ได้เพราะรถตู้มา
จากการสอบถามข้อมูลนายอุบลยอมรับว่า ซื้อรถมาจริงในราคา สามหมื่นสามพัน บาทในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในสภาพที่เก่ามากโดยให้ลูกชายใช้ขับขนเครื่องมือทางการเกษตรเข้าไร่นาเท่านั้น และไม่ได้มีการเปลี่ยนโอนชื่อผู้ครอบครองรถแต่อย่างใดและยังยืนยันอีกว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีที่เกิดเรื่องรถคันนี้ไม่เคยออกนอกพื้นที่และไม่เคยให้ใครยืมมาก่อน
ครับพี่อุบลซื้อรถมาจากผู้ใดครับ
ผู้ผู้ใหญ่รัน
อืม
ตำบลกุดแค่ แต่ตัวผมเนี่ยนะครับบ่เป็น
ครับ
ให้ลูกชายครับ
อืม
เขาจะไปให้ยืมได้รถเนาะผมบ่เป็นคนหูจักกันไปหูจักผมดอก ผมไม่ได้หูจักแต่ว่าคนที่ว่านายชาวฟ้าปีนี่ ผมจะบอกความจริงเลย ผมเห็นแต่ในใบคู่มือครับ
ครับครับ
บ่เห็นหน้ากันเลยบ่บ่บ่หยังเลยแหละ
อืม
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลยว่าเป็นคนผู้นี้เนี่ยเป็นคนเนี่ยใด บ่เคยพ้อหน้ากันเลยพ้อแต่คนผมไปซื้อต่อมือเขา
ครับ
ผู้ใหญ่ลั่น
เรารู้จักกับผู้ใหญ่รันดีอะครับ
ผมบ่รู้เลยแต่ว่ามีคนผู้หนึ่ง
ครับ
อยู่บ้านนี่แหละอันลูกหลานนี่แหละเขาไป ส่งอ้อยน้ำกันเขาเห็นรถนะพอได้เอามาแก่เพิ่นเจ้าขายเขา
ครับ
ผมว่าสามหมื่นกว่าเพิ่นว่าผมไปต่อว่าได้สามหมื่นสาม
อืม
ตั้งแต่ราคาแหละเนาะ สามสาม
รถขับไปได้ไกลไหมฮะครับ
บ่ไกลดอก
อืม
แต่จะอยู่ในสวนนะมันนี่ก็มันอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็ยังพุททั้งยากแล้ว
อืม
เออรถห้างกันนั่นน่ะ
อืม
เขาชื่อเศษเล็กไปแล้ว
แต่ว่าขายเศษเหล็กเลยเนาะ
แต่ว่าขายเศษเหล็กเนี่ยเขาซื้อไปเขาไปตัดแล้วก็บ่จักผมก็บ่ฮู้เลยว่าเขาเอาซื้อไปจังหวัดใด
ครับครับ ทะเบียนรถยังอยู่ไหมลุงเราขายเป็นเศษเหล็กไป
บ่บ่มีเลยเอาไปเลยยกให้เบิด
อ๋อยกให้เข้าไปเลย
เออยกไปเบิดทั้งคู่มือมันยังทะเบียนนั้นอยู่ในหันน่ะมัน
อ่า ครับ
ยังมีอยู่ในหันน่ะ
ปีสี่แปดเนาะ
ครับ
สภาพยังดีอยู่ป่ะครับ
บ่ดีแล้วมันก็เพิ่มมาเพิ่มมาว่าสิซ้อมว่าจำถึงปีสี่เก้าก็ว่าสิซ้อมซ้อมไปพอได้แก่ไปเล็กๆน้อยๆนะครับแก่พุ่นแก่หยังไปลงไหลงหน้านี่
อืม อืม
แต่สำนั้น นักเสือก็ตายข้างหายหน้าเลยนักเสือ ก็มาฮอดบ้านนี้สร้างเขาไปถามสร้างว่า
อืม
ชีชีซ้อมนี่เบิดเท่าไหร่นี่เขาว่าหาหกหมื่นผม เรียบร้อยเลยวะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับชาวบ้านที่ได้เคยเห็นรถคันดังกล่าวได้ความว่าเคยเห็นรถคันนี้จริงเพราะจากสภาพรถไม่น่าจะขับออกไปได้ไกลจากหมู่บ้าน
โอ้ยสภาพมันก็เก่าเลยนะ จนว่าสิไปทางไกลก็ไปบ่ได้ละไกลแกพุ่นแกเพื่อยแกยังในหมู่บ้านแกปอแกมันสมัยนั้นบ่มียาง มีแต่แกปอแกมัน ไปใกล้ๆสทัดนี่แหละ จนว่าจำบ่ได้แต่ว่าเห็น แต่เห็นแต่เพิ่นเอามารถนะ
นอกจากนี้เรายังพบพิรุธที่มีความซับซ้อนของผู้ที่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับรถชนในวันที่เกิดเหตุ ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะนำเสนอให้ทราบต่อไป วสุลิมบนุไทยรายงาน